สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอมูเล็ต Channel แล้วนะครับ วันนี้ก็ รุ่น มหาอำนาจ2นะฮะ เป็นปิดตาพังพระกาฬนะ ของวัดทุ่งนาใหม่ครับ หลวงปู่อิ่มนะฮะ หลวงปู่อิ่มตอนนี้ท่านก็รู้อายุ สิริอายุ 106 ปีนะครับ น่าจะปีนี้น่าจะเป็นปีสุดท้ายนะฮะที่หลวงปู่อิ่มเขาปลุกเสกนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะ ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ นะครับมาไม่รอช้ากันเลยวันนี้ เหรียญมหาอำนาจนะครับ ปิดตาพังพระกาฬ ถือว่า ช่วงนี้ฮอตร้อนแรงมากนะครับ นี่นะเหรียญแรกครับ เหรียญแรกครับ สนิมเขียวใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวอ่ะเขามีใบรายการมาให้ด้วยนะรุ่นนี้ดีอย่างนึงนะเนี่ย รายการที่49สนิมเขียวแล้วจะมี3พิมพ์นะฮะพิมพ์ขอบพิมพ์ขอบเรียบแล้วก็เสมารูปหลวงปู่นะฮะ นะครับ วัดทุ่งนาใหม่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะสายใต้รู้จักกันดีพระเกจิสายเหนียวนะฮะแล้วก็บูชาท่านแล้วมีอิ่มมีกินมีอิ่มตลอดนะครับ อันนี้ก็เป็นพังพระกาฬนะครับ ปลกด้วยนาคพญานาค9เศียรนะฮะ เสียหนิมเขียวนะ สนิมเขียวข้างหลังเป็นพระราหู นะครับ พระราหูเลขโค้ด32ครับเหรียญนี้นะครับ คลาสสิกนะครับเขียวคลาสสิก เหรียญนี้คลาสสิกนะครับ ทองแดงเนาะน่าจะทองแดงสนิมเขียว เหรียญแรกผ่านไปนะครับ ต่อมาเหรียญที่2นะฮะ มาดูกันนะครับ โอ้โหอะไรเนี่ย เหรียญนี้ ชนวนลงยาส้มนะฮะ ขอบขาวหน้ากากเงิน หลังเรียบติดจีวรปั๊มตาติดมวลสารโอ้โห สุดๆ มาดูกัน หน้ากากเงินเต็มแผ่นโอ้โห ติดลงยาส้มนะครับเนื้อมหาชนวนมวลสาร มหาชนวนมวลสาร สวยงาม อุ้ย หลังเรียบอ๋อติดจีวรหลวงปู่ นะครับแล้วก็ปั๊มตาด้วยนะครับ หลังเรียบเต็มแผ่น อ๋อเลขโค้ดอยู่นี่ครับ58เลขโค้ด58นะครับ ครบครันนะครับเหรียญนี้ถือว่ามวลสารครบครัน <laughs> ทั้งมหาชนวนด้วยแล้วก็ จีวรหลวงพ่อด้วยนะฮะ เหรียญต่อมาครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับ สนใจเหรียญไหนทักทายมาได้เนี่ย โอ้โหเหรียญนี้ เป็นเหรียญขอบเรียบนะฮะปิดตาพังพระกาฬนะฮะมีงูจงอางคู่นะครับมหาอำนาจนะครับรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่น2นะครับ รุ่น2น่าจะทองแดงโบราณนะครับ ตัดชิด เดี๋ยวนะอุ้ยไม่ใช่ครับขอไป ทองแดงโบราณหลังเลเซอร์ยันอ้าวหลังพิเศษด้วย โอ้โหเลเซอร์ยันนะครับ58ถือว่าเหรียญนี้พิเศษนะมีอะไรพิเศษกว่านี้อีกนี่ มีบัตรลุ้นทองด้วยฮะลุ้นทองคำ อ๋อวันที่1กันยาอ๋อผ่านไปวันนี้ถ่ายทำวันที่2นะฮะ อันนี้หวยออกไปแล้วเมื่อวานนะครับก็ออก471ไม่ใช่นะไม่ใช่รางวัลที่1ถ้าได้รางวัลที่1นะฮะ ก็จะได้ไปรับ เหรียญพังประการตัดชิดมหาอำนาจนะ เป็นทองคำแท้นะครับน่าจะน้ำหนักรวมเกือบบาทบาทกว่านะ แต่ไม่ หวยไม่ได้ออกนะฮะเลขนี้ก็เลยไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ถือว่าได้เหรียญนี้มาพิเศษก็สุดยอดแล้วนะฮะ สวยมากนะดูงูอะ งูโบราณนะครับตัวนี้ หลังยันพิเศษด้วยนะโอเค เหรียญต่อมาครับ เฮ้ย มีกระดาษเช็ดชู่ด้วยนะฮะ <laughs> มีกระดาษเช็ดชู่ด้วยฮะ โอ้โห อะไรนี่ ทองแดงโบราณแช่น้ำมัน โอ้เป็นแช่น้ำมันว่านนะ แช่น้ำมันว่านอ๋อเขาซีลแบบถุงกันน้ำมาให้นะครับ มีน้ำมันอยู่ในนี้นะครับ เหรียญพิเศษนะ ถือว่าเป็นรายการพิเศษนะเนี่ย หลังเรียบ ต่อกระต่ายล้อมนะฮะ เลขโค้ด85ครับ โค้ดกระต่าย โอ้น้ำมันนะน้ำมันบ้านมหาเสน่ห์นะ ห่อกระดาษทิชชู่มานะครับ เหรียญนี้ผมว่าจะเก็บไปใช้เองนะ <laughs> โอ้โหต่อมาครับตัดชิด ชนวนอ๋อนี่ไงถ้าได้ทองคำก็จะเป็นรุ่นนี้ตัดชิดก็จะได้ตัดชิดอย่างนี้นะแต่เป็นทองคำทั้งองค์เนี่ยอันนี้เนื้อชนวนมวลสารนะครับ ตัดชิดก็จะเล็กๆหน่อยหลังเรียบด้วยโอ้นำเลิกตะหากนะครับ เลขโค้ด7ตัวเดียวฮะ โอ้ยรายการนี้ ทีเด็ดทีเด็ด สะดือนะครับสะดือ ปิดตาพังพระกาฬนะฮะ ออกจากพุทธศิลป์เลยนะครับเนี่ยนะฮะ ทางองค์ พญานาคนะครับ หลังเรียบนำเลิกเบอร์7นะครับ เบอร์มังกรเลยนะครับเบอร์7นะ ต่อมาครับนี่ฮะ ชนวนหน้ากากเงินนี่เป็นเพิ่งเจอพิมพ์แรกเป็นพิมพ์หลวงพ่อไอ้หลวงปู่นะฮะ หลวงปู่อิ่มนะครับชนวนหน้ากากเงินแท้ หน้ากากเงินเสเป็น พิมพ์เสมา8รอบนะฮะสวย พิมพ์นิยม งามหยดย้อยนะครับหลังเป็นปิดทาพังพระการเช่นเดียวกันเลขโค้ด54นะครับ มีโค้ดเจดีตอกนะครับ หลวงปู่อิ่มปัญญา วุฒโธนะฮะ สร้างปี2566นี่แหละครับ วัดทุ่งนาใหม่นะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อนั่งปลกบุกเสกเองเลยนะครับ สวยงามนะครับเหรียญนี้ ต่อมาเหรียญสุดท้ายฮะในรุ่นนี้นะครับ ก็ได้มาแค่7เหรียญนะครับ นี่ครับโอ้โห สัตตะซาตินลงยาขอบน้ำเงินหน้ากากชนวนเต็มแผ่นโอ้โหเป็นพิเศษหน้ากากชนวนเต็มแผ่น หน้ากากมหาชนวนเต็มแผ่นอ๋อประกบเข้าไปนี่ นะ สัตตะ8 38นะครับ ราหูนะ นี่ผมเห็นรายการอื่นนะตรงนี้จะใส่มวลสารก็มีนะครับ มีทั้งมวลสารเป็นก้อนแล้วก็เป็นเรียบนะครับ มีลูกแก้วด้วยนะบางรุ่นนะ ก็ นี่ก็สวยนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบอันนี้รุ่น2นะอันนี้รุ่น1เนี่ยผมห้อยอยู่กับคอเนี่ยรุ่น1นี่มหาอำนาจรุ่น1อันนี้รุ่น2นะครับ งูจะ คนละแบบ นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับอยู่ใต้คลิปเลยนะช่องทางการติดต่อ นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะสำหรับการติดตามชมจนจบคลิปนะฮะก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากติดตาม Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจสำหรับ ทำในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับ วันนี้ ก็ จบกับรุ่นมหาอำนาจนะครับ รุ่น2นะฮะ ของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะครับจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ สวัสดีครับ